เมื่อบ่นรือไปต่อเสียวไปต่อไปต่อเดี๋ยวพาไปหันหน่อยเที่ยวได้เบามาเบามารถเอลโหฮันเก่าฮอลแล้วแถวข้างป้ามาได้ไหะฮันเก่าฮอลแล้วฮันเก่าไปตัวโอเคโอเคนำไปนำไปเดี๋ยวตามก้นไปเราเดินเซลกูสิบบกมึงเด้อทางโค้งอันตรายนะมึงโค้งเดินเซลเด้อมึงนำคนกูมาได้ไปใจบ่เสีเยว

เสี่ยวเอ้ยมึงคือว่าไว้วาทีดีเนาะมึงก็ซื้อโพดกูบอกว่าให้ไปคงอันตรายคงอันตรายมึงก็ว่าไปซื้อมันก็เป็นจิลเเซี่ยวเอ้ยคือว่าไว้วาทีดีเสียใจด้วเสี่ยวเอ้ยมันได้เปิ่นไปแล้วก็ยอมฮับตามสภาพกรรมมันเสี่ยวเอ้ยเราเดือ บอลมันเข้าบริหารป่าบริซื้อก็ไปเยอะเสี่ยวเอ้ยไปดีมีสุกเด้อผู้ยู่มีใสผู้ไปก็ให้มีโชคให้มึงไปโชคไปม่านจ่พุนไปร้องลำมทำเพลงกับพุนเด้อเสี่ยวเด้อกูยู่พี่กูก็สชเสริมสร้างไอ้น้องเฮานี่แหละเด้อจังเด้อก็ย่าเอาให้มันครบร้อยวันแล้วกูจีจ้างหม้อลำซิงมาเด้งให้มึงเบิ้งเด้อเสี้ยวเด้อขันหม้อลำซิงยังบกคักน่ะ กูจะเอาอียฮานเมื่อคืนนี้มาเทมให้มึงพร้อมจึ๊กจักเดีอวเซี่ยวเด้อเซี่ยวอ๋อโอ้ยเฮากระเสียมอกเสียใจน้ำเด้อเซี่ยวเด้อเอากระหูคิดว่ามันจะไปไวปันอเอาละยามาันละเซี่ยว เนี่ยมันที่ตายมันก็ตายไปแล้วมึงโทษตัวมึงเองมันกระโบฟื้นขึ้นมาดอกเจียวเอ้ยกูตายกับไปเผาไปฝังกูยังเขาก็ต้องสู้ต่อเจียวเอ้ยไปไปไปสิเด้ออีกกูกะหากระว่าเมื่อกี้นี้จังว่าเขาไปสู้กันต่อจังว่าไปสู้กับไผอีกมึงเบิ่งนังหลังมึงมูนะ ได้เซียวลาความลมเด้อกูสิไปสู้กับพวกนั้นต่อเพื่อความอยู่รอดเป็นจะไดก็ให้เบิ้งให้แยงได้ให้โซกให้มานได้เสียวกระาัามึงบด้เบื้องหม่อมสิงสิบวอกให้เอาได้เซียวมาบัดนี้กูพร้อมแล้วลงสนามเลยมามามาพวกตายกับพ่วยมันตายไปพวกยังงม,มาสู่กันต้อ ี่ห้ามันย่างเหมือนบ้านมีแต่สามสี่คนโอ้ยจะมีไผ่มาเหมดบ้านก็นมีแต่พวกเฮานี่แหละเป็นมู่กับมันนะ่ะเออสี่คนก็สี่คนมีแต่พวกเฮานี้แหละย่างน้อยก็มีแต่พวกเฮานี้เป็นมู่มันเย,ย,ย็ดเอ็ดวจ้ะอามาสี่คาสี่ขานี่แหละตัดยายกับยายบักชงสูงยี่นี่นักูเลยเห็นไพ่กูเหมือนละกระท่าจิ้มแะไนี่กูเห็นเหมือนละไอ้นะกูนะเจแต้มนี่ เอ้าฮะกูไม yeah, ่ทันได้เบื้องแล้วว่าละง่ายแหละมึงเจ็ดยูแต่ว่ากูเจ็ดมีแค่าได้เบื้องได้โอ้ยหกแต้มเด้งก็ไม่ได้สแตกอีดาวมึงจากแต้มมึงเต้นตายอยู่ห่างหาง่ายท้อห้ามเต้าเด้งอุ้ยดิบหมาดีแมวโอ้ แม่นบอลเซียวตาแรกก็ยังบุคือและว่าสิได้ดอยอินเตอร์ปานี้เราไปเจอของมันจะอยู่ให้มันซ้ำแม่นบอลโอมามามาจะสื้จุมไหลใจมาใจมาฝักงน้อยออามาย่าลีาล,ลาโเ<ฮ>น,นาะนานไปห้าร้อยในตำนานมึงมาอีกละกูบอกกติกาเมียนก่อนเดอ้อ บาทเวลากูกินมึงห้ามเอาไปห้าร้อยให้กูเดอ้อเฮ้อไว้ติดนี่แล้วได้บาทนี่นะ่ะโอ้อีห้านี่มึงจะประมาทได้เงินน้อยกูนะอันนี้ปีกง่อยกว่ามาซื้อห้อ,องแค่กูมีมาแล้วยามันทอนขอแต่เป็นเงินกูเอาเบิดกูมาเงินมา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 ,าใหญ่ตาต่อไปอุ้ย ขอคักได้เสี้ยวออกคักได้ตาที่ซ้องนได้คักนี่ได้เสียออ้ยวเสียได้อู้คานี่ก็ได้ห้องตายตั้งแต่มันมันตายแล้วมันจะลุกขึ้นมาหามึงได้สะบอกปุ้ยปุ้ยอย่าเบ้าลายอย่าจิมไผ่นะเดี๋ยวไฟออกได้นี่นะปุ้ยดาวดาวหยิบจิ้มไผ่ดาว,ดาว,ดดาวไฟเอาอยู่หน้าเดอ้บอบ่ได้อยู่ตีนเดอ้อดาวเดว้อตายว้าเรื่องตีนมากับมาอีหลีปุ้ยสาม ไอ้นี่ดาววอาเรื่องตีนดากูก็มีดสามตีนก็กันดาสามตีนก็กันอุ้ยเป็นตัวเจ้าได้กินเนาะเออเอาซี่ตีนซี่ตีนเดียวซี่ตีนเด้อเขาเอาสามตีนเขาเอาซี่ตีนเซียวเบิกงลยเซียวโอ้ยห้าหมื่นซีกับซีแท้สิว่าซีจุดจุกเอาดีเลยเซียว ใจขึ้นตั้งไสลงหำก็ว่าละว่าละบักนี่นะไพ่มึงขึ้นน่ยมึงวุ่นน้ำตาบกตายนี่มึงน่ะกระซิบวุ่นแนวเด้อเปิดบ้านแล้วมีที่กูกบมันน่ะเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันนะแต่ว่าตอนนี้กูเริ่มแล้วกูเริ่มจิบบกแพงมาแล้วนะตอนนี้นะมึงอ่ะนะเริ่มจิบบกแพงมาละแต่กูนี่นะเริ่มลำคาญมึงแพงแล้วบักน้อยมึงอ่ะนะโคตรตายแต่จมันมึงอ่ะนะแต่กูนั่งอยู่นี่นะน้อยกูจนเมื่อยจนเมื่อยจนเพียมาละตัวกูนี่นะ ยูงานซบนี่นะมีอย่างให้กูกินแน่บอกบัาากเชียวหักเชียวแห้งโอ้ยมันก็ชิเตรียมอย่างทันมันก็ทันหันแนวนี้นะมันบ่มีอย่างไให้กินแล้วก็มีแต่เครื่องดื่มมันสูงกำลังนี่แหละให้กินนะเครื่องดื่มมีอย่างมึงก็บม่ให้กูกินละแม่มึงใช่กูมานั่งปากแห้งอยู่นี่วะฟังมึงบ้านี่กูก็เม่อยจะตายแล้วนี่เออถ้าบพื่เดียวกูลุกไปเอาเถอะ ซุนดอยเด็กเอาได้ไหมมาให้กินนะเอาได้ไหมสุดยอดน้อยสุดยอดโอ้กิ่นละมีแหงเว้ยเซลกินละปึงปังเ้ยเมื่อนี้กูย่างกูได้ไปจัดเนี่ยบวกูจะดอกด้วะมึงเสื้อกูลต ของดีนะขันของบพดีกูวอลมาเฮ้อดอกวอลแล้วกูสิไข่ให้เสี่ยวก่อนเอาเสี่ยวกินเลยเสี่ยวกินให้มันมีเฮ้อมีแหงให้เพื่อให้กูย่ายในเสี่ยวมาซ้อยกูได้กินเในเสี่ยวโอ๊อบขานี่มึงลิ้นใส่เนื้อสัตว์ละมึงนะคือบุหานเพื่อนว่าเลยเสี่ยวบบได้ด้วยเล็กวอลด้วยขน บได้ด้วยมนกว่งาด้วยมู่กูนี่แหละอแล้วแต่มึงอีดาวยาย่โตโอเคยาย่โตสูบากันแล้วแล้วเนาะปอเก,ก้าสองดิงโอ้ยห่ายองเลย บักเซียวบักเซียวฮักเซียวแพงมึงออกมาหาผมดูมึงแล้ววาเฮ็ดบ่ให้กูสแตกบ่ให้กูได้ดอยอย่งมึงออกมาดิดูมึงเป็นบ้าแล้วมึงเป็นดาวผีบักอันนี้รามแล้วสู่บักอันนี้รามนะปู้ได้กินโทษทผีแล้วสู่บักคาเนี่ยนะจะนี้จะพวกข่าวเรกไปหาผัวก่อนบักแล้วมึงจะเอาเดินกับกูแท้มึงลุกมาหาผมดูมึงลุกขึ้นมาดูโอ้ยบักน้อยบักข้าม นะกูเจ็บกับมันนี่นะอย่าไปกัมนี่เลยกันนั่งลงนั่งลงโอ้มึงนี่กเดโนะนั่งลงนั่งเฮ็ดกับมันนี่นะอ้ามึงนั่ว่าเป็นคนตายมั่้คือว่าพูดว่าพูดแท้มึงแนมงอกมาแล้วนะเอามึงยังโเศร้าอยู่กับข้านี่นะบหมมึงยังโม่แซวอยู่จังวันนี้มันออกมาแท้มึงเห็นเดี๋ยวไรยีนยานยังออกมาแล้วนะกูจะเคลียร์กับมันนี่นะตาเดียวกูยังบดด้อยนะมันเฮ็ดกูนะมึงยังชอบเป็นบ้าไรให้บวกขึ้นนะ มึงโรถิจามึงนี่เนาะข้ามเงยบกน้อยตั้งโคตรตั้งฟลายตายังไ่ได้กินข้าวแป๊น้อน้อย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 าป๊กน้อยนน้อน้อยน้นอ้อย้ออย้ยนน้อย้อน้อยน้น้อยนอยอยน้อยอน้อยน้อยนอ้นย้ กูเสียเงินเสียคำย้อนมึงนี่บ่ซอยกูมักเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมาคฆ่าทั้งบังมึงมึงนี่กะตั้งโทษกูตายไปแล้วยังปูุกขึ้นมาว่าอยู่ซื้อเลขบทึกระทษผีเด่นไพ่ระมาณกระทู้ผีบสสบายกระทษผีกูจี่ซอยมึงได้ยังไงคาโตกูเองนี่กูยังซอยกูไม่ได้เลยมึงคิดว่าเป็นผีนั้นสบายปะแต่กินยังกะบวะทีกินขันมึงขึ้นว่าเป็นผีแล้วมันสบายมึงร้องว่าเป็นมึงมึงมาโทษแต่กู เดี๋ยวของมาอยู่น้ำเด้รอ่โอ้ว่าเซี่ยวกูพูดว่ามันสิทุกสิงยากป่านนี้กูขอโทษมึง้อเซี่ยวเด้อบได้ตั้งเจอกูเจอหายกูไปยูน้ามึงบได้ดอกกูยังมีภาระลูกเมียกูยังมีข้านสิบปจนายผู้สาวที่ไปน้ำมึงเมื่อคืนนี้อีกอยู่กูยังคาอยู่ยเด้อเซี่ยวเด้อเออมึงหูวไว้ลวก็ดีมึงอย่าลืมเฮ็ดบุญให้กูแน่ เง่ยลืมหมอรับสิ่งที่บอกว่ากูเด้อเอาขาเอาขามาได้เด้อเสียวเด้อเออเสียวกูบ่ลืมมึงดอกเด้อเสียวเด้อมึงอยู่สู้สู้ตั้งมุกตั้งเจอเป็นเราเด้อกะฮะลืมยังมันเป็นพี่ปะอาวก่อนฟาไปเสียวท่าูก่อน

อเครื่องดื่มแมคคิงมีส่วนผสมของวิตามิน B6B12 และซิงช่วยบำรุงสมองเพิ่มความสดชื่นมีจำหน่ายแล้วตามห้างค้าทั่วไปจัดจำหน่ายโดยบริษัทคิงเบเวอร์เลชจำกัดแมคคิงสินค้าลาาเพื่อคนลาาแล้วเราเปลี่ไปล่างหน้าได้ปะนี่ไปไปไปเด็กเด็กเด็ก